มีประเด็นฮือฮาบนโลกออนไลน์นะคะเพราะว่าสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลมีการโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว เกี่ยวกับเอกสารคำสั่งในการเตรียมพร้อมปฏิบัติการควบคุมผู้ชุมนุมแกนนำเยาวชนปลดแอกนั่นเองค่ะนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลมีการโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวนะคะเกี่ยวกับเอกสารแล้วก็ระบุข้อความว่านี่ถึงขนาดเตรียมสถานที่รองรับการควบคุมตัวคนนับร้อยเลยเหรอเนี่ยก็มีการแนบเอกสาร2ฉบับนะคะที่มีข้อความสำคัญถึงข้อสั่งการของตำรวจเรื่องการเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์การชุมนุมเรียกร้องของกลุ่มเยาวชนปลดแอกแล้วก็กลุ่มสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยหรือว่าสนท.ก็มีการให้ดำเนินการ2เรื่องก็คือ 1 ให้เตรียมความพร้อมกองร้อยควบคุมฝูงชนแล้วก็อุปกรณ์ควบคุมฝูงชนให้สามารถรองรับการปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีเมื่อตำรวจมีการสั่งการส่วนข้อ2ค่ะก็คือจัดทำบัญชีรายชื่อกำลังพลกองร้อยควบคุมฝูงชนแล้วก็ทำแผนการเคลื่อนย้ายกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์จากที่ตั้งหน่วยด้วยนะคะแล้วก็มีเอกสารอีกฉบับที่ระบุให้เตรียมความพร้อมด้านสถานที่พักสถานที่รองรับการควบคุมตัวก็คือ 1 อาคารกองร้อยกำลัง 1-2 ใช้เป็นสถานที่รองรับการคุมตัวของกลุ่มผู้ชุมนุม 100 คนและก็ 2 บ้านพักรับรองหลังที่ 3 ใช้เป็นสถานที่รองรับการคุมตัวของแกนนำจำนวน 5 คนก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างมากบนโลกออนไลน์ในขณะนี้ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชมดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้นขอบคุณครับ